สวัสดีครับ เก็บกลับกับพานฟอร์ดเหมือนเดิมครับ นี่หลังแรกของฟอร์ดนะครับ ไง
ไม่ติด
ไม่ลั่นครับ
โอ้กัดไปอย่างนั้น ของใหม่
นี่พานฟอร์ดซื้อกลับใหม่ครับเมื่อวานนี้ พาเขาไปซื้อนะครับ อันนี้ของลุง
ลองไปติดกัน โอ้ลั่นไม่ติดอะ
หืม
ลั่นแล้วไม่ติดอะลั่นลากหมุนกลับเลย
มีแปะด้วยเนาะ
อืม
อู้รู้สึกดีใส่วงเดือนซะก็ดีอะ
อืม ดูแปะไว้ก่อนของหนู ดูที ทีหลังของผม
ก็ใส่วงเดือนเรียบร้อยไปแล้วนะ
อืม ใส่ยังเรียบร้อยไปแล้ว
ตกเย็นไม่ได้เลยครับพานฟอร์ดชวนหาแต่หนู ไม่หาอย่างอื่นเป็นเลย
ไม่ติด
อันนี้ของใครของฟอร์ดไหมเลย
อืม เหลืออีกหน่อยนะ
ซื้ออะไรซื้อได้รองเท้าจะซื้อสักคู่ซื้อไม่ได้ครับ เดินจนขาดหมดเลยครับนายผ่าน <laughs> นกตัวละเป็นพันก็ซื้อได้ครับ
อะไรไม่ได้ซื้อ
นี่ดูของผม
ไม่ติด
นี่ลั่นโอ้
แล้วก็ทางเยี่ยมมาต้องไปคนนี้
มา
ไม่ติดก็หมา
ดูเกาะนี้บ้างครับ
โอ้สัตว์ไม่ไหนติดไหน
นี่ของลุง
กิ๊บกิ๊บไม่ติด
โอ้โห เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยดักสองรอบก็ไม่ได้
หนูอะ
อืม
ไม่ติดเลย
ไป
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นพวกหนูครัวครับเออเนี่ยถูกมาละ
เนี่ย ไม่ติด
เนี่ยดู โอ้โห กัดมาคืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นปล่องเปลวมันออกมาตามรูและแหงครับ นี่ของเองนะเนี่ย
อืม อืม
ยืมกับฟอร์ดเขามาใส่ครับ
อันนี้หอ
แปะ
หอก็ไม่ติด
น่ะ รู้เหยื่อปะว่าฟอร์ดเด้
ไม่รู้มันสิ
งั้นลุงมาดักแม่งก็ไม่ติดเลย เนี่ยดูครับ กัดมาคืนเลย
ไม่ทำไม อยู่ไหนคะน่ะ
ระวังเหยียบ ข้างในเนาะ
ไม่ติด
ไม่ลั่นโอ้
ใครมันจุดแดงสีที่ไหน ป่าแล้วอ่ะ
มาดูของพอของพาสฟอร์ดครับ ปักก็ได้ยังไงก็ได้ปิวหมดฟอร์ด
มันลืนแล้วสิ มาไม่หมา
ฮะ
ไม่หมาโดน
โดนปะ
โดน
นั่นเป็นไงครับ
ของใหม่
พานฟอร์ดเล่นของใหม่ นี
อื่ ม
มาแล้ว
ไม่ได้ก็หมา
ผมบอกกับเขานะครับว่าถางอย่างเงี้ยไม่ได้กับหมาแล้วฟอร์ด <laughs>
หมา เขาซะจริงๆหมาจริงๆ
หืม โอ้เข้าของเองก่อนน่ะ ตายแต่ผมเจอขี้พองๆก้อนเบลเลอร์เลยเนี่ยตรงเนี้ย โอ้
ตัวผู้ด้วย
นี่ตัวผู้ด้วย ยกโชว์ดู นี่
ติดกลางอะ
เจิมของใหม่ไปเลยครับ
เริ่มของใหม่
ซื้อมาซื้อกลับก็เอาตอนปลายฤดูหนูฤดูหนูแล้วอะ นี่ของผมครับ ไอ้ยะมาแล้วหนึ่งไซส์
โอ้ ใช่ใหญ่มั้ง
<laughs> ฟอร์ดรีบฟอร์ดรีบเลยใจเย็นโอ้โห
อะไร โอ้หัวหาย
เฮ้ยลุงทำไมชอบติดหนูประเภทนี้วะ
หัวหายแกเท่ากันเลยหนูแม่
เนี่ย เหยียบตะขอโอ้โหเหยียบเครื่องมือหากินเลยอะ ดูของผมครับ
นั่นนะ หันเนาะหันเนาะหันเนาะ หันเนาะหันเนาะไปติด
ไม่ลั่นครับ แล้วทำไมไม่เอากลับใส่ยามนะ
นับก่อน
ฮะ
นับก่อนเข้า
หมูทำอะไรแล้ว รักหนูไง
เกี่ยวเชือกนะ
มาดูของพานฟอร์ดครับ
อ๋ออันนี้มันอันเก่า
มั่วจริงๆหลอกไอ้เรื่องหลอกไม่ไว้ใจเลย
บก บกอยู่ไหนบก กลับหาย ก็ได้ตวง
ได้ปะ
ได้
ได้อีกแล้วครับของผมครับ นี่
โอ้นำแล้วนำแล้ว
<laughs>
นำแล้ว
หนูพุกครับ
โอ้โดดนำอะไรเลย
รอด้วยเฮ้ นี่ก็ของผมครับ อันนี้ดักซ้ำ ที่ว่าคลิปนู้นน่ะ ที่ว่าได้ไอ้พุกตรงนี้เลยครับไอ้พุกใหญ่
ไม่ติด
ไม่ติดครับครั้งนี้
เลยสับก็รู้แล้วอะ
ไปดูของฟอร์ดครับ เกาะนี้เกาะนี้ฟอร์ดเล่นคนเดียวเลยน่าจะฟุกครับ
หายลงสักขวดหัว
หืม
กัดคืนน่ะกัดหลัง
อืม นี่ของลุงข้างหน้า
ไม่ติด
ไม่ติดท่านผู้ชม หนูมันยังเหลือเยอะนะครับ อีแปลงเนี่ย นี่ครับ แต่ว่าผมก็มาดักกันรอบที่หกแล้ว
หนูเอง ใช่ไหม
ฮะ
ของหนูนะ
อืมของลุง ดูเชือกสิสีเหลือง
เออว่ะ
จะแย่งกลับกันอีกแล้วพันฟอด <laughs> โอ้ เมื่อวานยืมเข้ามาสี่หลังครับอีแปะ
ดักหมดดักจนปวดหัวเลย
ของเองดูตรงไหนมีปะเนี่ย
อืม ของเก่า
ไปงั้นเข้าของลุงตรงนี้ อืม
หลังแรกก็รอเนี่ย นี่ของเก่าใช่ไหม
อืมของลุงก็นั่นนะกระดาษใหม่ข้างหน้านะ
ไม่ดี
ไม่ลั่นโอ้
หลังนี้แหละไม่พลาดพลาด
หืม
พลาด
ไม่ลั่น โอ้ หนูมันรู้แล้วมั้งฟอด ต้องหาเหยื่ออื่นมาลง ว่าจะหาจะหาก็ไม่เคยได้หาสักทีท่านผู้ชม ทำงานมาก็ไม่มีเวลาครับ
ปล่อยย่าง
หาง่ายสุดก็เหยื่อนี้เนี่ย
ไม่ตี
ของก็ไม่ได้ขายไปหาตัดฟืนมาเผาถ่านกันครับ <laughs> เมื่อไรตลาดนัดมันจะเปิดให้สักทีก็ไม่รู้
อันนี้จะดักไหม
ดักดัก กระดาษปลิวหมดเลยนะเมื่อคืนทำท่าเหมือนฝนจะตกครับ
กระดาษมันร่วง อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย
ฮะ
เบลเลอร์เลย
เรื่องจริง
อืม นี่
โอ้โห โอ้โหหนูอะไรขนาดนี้เนี่ยฟอส
หนูเมีย
หืมหนูผู้
ผู้
โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่หนูครับท่านผู้ชม พอจับดูดิ
ย่า
คือ ใหญ่กว่าทุกครั้งที่เคยได้เลยเนาะ
แบนทะเลแทดเลยอะ
โอ้โห กี่ขีดวะเนี่ย
โอ้โห โคตรใหญ่อะ
<laughs> เนาะ
ทางก็ไม่
โอ้โห
ไม่ดีเลยนะทางอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปของผมเหลือหลังสุดท้ายครับนอกนั้นของฟอร์ด
อ๋อ
โหเมื่อกี้ตัวเบลเลอร์เลย ใหญ่กว่าทุกครั้งที่เคยได้เลยครับ
ทำลายสถิติ
หนูตัวผู้อุ๊ย ไม่ลั่น ทางดีนะฟอร์ดนะ
ทางดี
ไป อันนี้ของฟอร์ดครับ
ทั้งนั้นเลย
เนี่ยไม่เอากันเนี่ย เนี่ย โหฟอร์ดดักไม่จำกลับเลยอะ กลับถึงหายบ่อยเองก็อย่างนี้เนี่ย <laughs> กลับใหม่ซะด้วยแม่น่าทิ้งเนาะ
อืม
มาดูของฟอร์ดครับ
โอ้โหนี่ที่หลังนี่มา
ทำไม
ที่หลังเมื่อวานที่ทางดีๆ ที่ทางดีๆอ่ะ
อันนี้เองดักอันนี้ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ให้ดัก
ฮะ
อันนี้เองดักเอง
เออ
ที่ลุงหาให้มันอยู่ทางนู้นนู่น
ใช่ไงนี่ที่ลุงบอก
เมื่อวาน <coughs> เมื่อวานกลับผมหมดก่อนผมเลยช่วยเขาดักสองหลังครับ หาหาช่วยเขา ไม่สองหลังอะบางทีเจอตรงไหนดีๆที่ดีก็เรียกเขามาครับ แบ่งๆกันครับ
โอ้โหมันได้แค่ตัว
แต่ก็ไม่ค่อยจะมานะเวลาเรียกอะ โอ้โห <laughs> น่าจะขมำ
เอ้า ทำไมเหยื่อหาย
ฮะ
ทำไมเหยื่อหาย
โอ้มันเป็นสังข้าวโพดก็นั่นนะข้างหน้านะ อันนี้สังข้าวโพดไม่ใช่หรือ
อืม
อืมนี่ครับที่ผมหาให้เขา
แล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ขาหนึ่งมันแข็งเบ้ากลับยังไม่อยู่อะ
วันนั้นอีไม่ติดหมิ่นนะทำไมมันเป็นไง
ก็น่าดูดิเดินมันขึ้นมาลึกแล้วอะ
เนี่ยตัวนั้นติดอย่างเงี้ย
อืมมันแสดงว่ามันดันเดือยขึ้น
อืม รู้ไงดันใจขึ้นอ่ะ
น่าจะ หมดยังเหลือหลังสุดท้ายเนี่ย
หลังสุดท้ายได้ตัวเดียว
ฟุก
ไม่ใช่
ไม่ลั่นครับโอ้
ทางก็ยังดี
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เอ้ย
อ่าสรุปผลงานครับ นี่กับโชว์ดู
ตัวควาย
โอ้ย อันนี้ของผมนะครับ สองตัว
หางนิ้วชี้เลย
นี่ครับ
หางใหญ่กว่านิ้วก้อย
อันนี้อันนี้ให้อันนี้ให้ผ่านฟอร์ดเขานะครับสองตัวนะอ่ะ แล้วก็ไปผสมกับเขาอีกตัวนึง ผมเอาตัวใหญ่ตัวเดียว นี่ครับ โอ้โห ดู ใหญ่กว่าหน้าพานฟอร์ดอีกครับเนี่ย บังหน้าพานฟอร์ดมิดเลยครับ
อันนี้หนูคู่ดีเนี่ย มันหล่อซะโอ้โหพุ่นเลยเนาะ
อืม จะเดินไปหากลับอีกใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวขี่รถไปนู่นเลยทั้งนั้นนะ ผ่านฟอร์ดกลับไปครบครับขาดหลังนึงซื้อมาใหม่มาเย็น ซื้อมาเมื่อตอนบ่ายมาเย็นมาดักหายไปหลังนึงเลยครับ <laughs> ซื้อมาสิบตอนนี้เหลือเก้า
อืม ไหนๆก็จะขัดแล้วดึงขัดไปเลย
ไป นะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถือมือเลย